สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล พร้อมกับเรื่องราวสาระเกษตรวิถีบ้านๆนำมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาแชร์วิธีการและเทคนิคดีๆในการที่จะทำตุ้มสำหรับไว้ตอนกิ่งพันธุ์ต่างๆ เอาไว้ใช้ เอาไว้ตอนขยายกิ่งพันธุ์ไม้ของเรานะคะ ซึ่งวิธีนี้ทำง่ายแล้วก็สามารถป้องกันเชื้อราเชื้อโรคต่างๆในตุ้มตอนได้ด้วย แล้วก็สามารถเร่งการออกรากได้ดีด้วยค่ะวิธีการที่ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวตามอ้อยมาดูทางนี้ค่ะ ค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการที่เราจะทำตุ้มตอนกิ่งไม่ว่ากิ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ หลักๆพื้นๆเลยที่เราต้องมีก็คือแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าว แล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงใส่แกงธรรมดานี่แหละค่ะ ขนาดเนี่ยตามที่เราต้องการเลยนะคะ จะเล็กจะใหญ่ก็คือขึ้นอยู่กับกิ่งพันธุ์ที่เราจะเอาไปใช้ตอน แต่อันนี้อ้อยคือใช้ขนาดถุง 5x8 ก็จะทำตุ้มแบบกลางๆนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปเพื่อที่ว่าเราสามารถจะได้ตอนได้ทั้งหมดเลยไม่ว่ากิ่งเล็กกิ่งใหญ่ แล้วก็จะมีหนังยางสำหรับใช้รัดตุ้มตอนแต่ก่อนอื่นเนี่ยในเรื่องของขุยมะพร้าวเราต้องมาจัดการแช่ขุยมะพร้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันค่ะในขุยมะพร้าวนะคะ มีสารแทนนินอยู่ เราต้องเอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำก่อน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการจัดการขุยมะพร้าวกันค่ะ อันนี้คือถังที่สำหรับอ้อยเตรียมใส่น้ำไว้เพื่อจะแช่ขุยมะพร้าวของเรา แต่ทีนี้อ้อยจะมีเพิ่มเติมก็คือสิ่งนี้ค่ะ จะผสมน้ำเข้าไปเล็กน้อย อันนี้ก็คือปูนแดงของเรานี่แหละค่ะใส่ปูนแดงก็เพื่อเวลาที่เราเอาตุ้มตอนกิ่งไปใช้งานเนี่ยนะคะ เวลาเราตอนกิ่งเนี่ยจะได้ไม่เกิดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ที่กิ่งตอนของเรานะคะ เวลาเกิดรากเนี่ยเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะคะ อ้อยก็จะใช้แค่นิดเดียวค่ะ แค่ปลายนิ้วเนี่ยนะคะ ละลายเจือจางไปในน้ำ น้ำในถังนี่ใส่ไว้2 ลิตรนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อ้อยจะใส่ลงไปก็คือนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ลงไปในน้ำนะคะ ปริมาณเท่าไหร่ ก็กะกะเอาเดี๋ยวตวงให้สักหน่อยละกัน เดี๋ยวเผื่อบางคนจะว่า เอ๊ะทำอะไรจะไม่กะไม่ตวงเลยเหรอ <laughs> เพราะส่วนใหญ่อ้อยก็ไม่ค่อยได้ตวงอยู่แล้วนะคะ กะด้วยสายตาตามความเคยชินซะมากกว่า น้ำ2 ลิตรก็ใส่สักประมาณครึ่งแก้วก็ได้ค่ะ 50 ซีซี โดยประมาณ ใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักอะไรเลย จะแช่น้ำเปล่าเฉยๆก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่อันนี้คืออ้อยเหมือนกับว่าเพิ่มประสิทธิภาพเขาไปอีกนะคะ จะช่วยเร่งการแตกรากได้ดียิ่งขึ้น ทีนี้เราก็เอาขุยมะพร้าวลงไปแช่ค่ะ แช่1คืน2คืน3คืนก็ได้นะคะ ให้เขาซึมแทรกซึมให้ขุยมะพร้าวเขาดูดน้ำเข้าไปให้อิ่มตัวดีๆเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำไว้ อันนี้อ้อยแช่ไว้2คืนค่ะ จะเห็นว่าเขามีความอิ่มน้ำแล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นนะคะ ทีนี้หลังจากนี้เราก็มาจัดการทำตุ้มตอนของเราได้เลยนะคะ นั่นก็คือบีบน้ำออกแล้วก็เอามาใส่ถุงพลาสติกไว้ เวลาใส่แล้วก็กดๆให้แน่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ยางรัด ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยก็จะทำตุ้มต่อไปแบบเดียวกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือตุ้มตอนที่พร้อมเสร็จเรียบร้อยสำหรับพร้อมจะเอาไปตอนกิ่งพันธุ์ของเราแล้วค่ะ สามารถใช้ได้กับพันไม้กิ่งไม้ทุกประเภททุกอย่างเลย หลังจากนี้เดี๋ยวอ้อยก็จะเอาตุ้มตอนนี้นะคะ ไปขยายพันธุ์กิ่งไผ่ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีคนสนใจอยากได้ติดต่อมาขอซื้อบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยก็จะต้องไปผลิตกิ่งพันธุ์เอาไว้จำหน่ายต่อไป เดี๋ยววิธีการตอนกิ่งพันธุ์จะทำยังไง เดี๋ยวอ้อยจะทำคลิปให้ชมค่ะ ไว้ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเรื่องราวเกี่ยวกับตุ้มตอนไว้แค่นี้ก่อน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยค่ะ ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ก่อน ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ